ชมครับอย่างที่บอกไปนะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปดูภาพบรรยากาศของพุทธศาสนิกชน แปด จังหวัดภาคเหนือตอนบนนะครับได้ร่วมกิจกรรมเวียนเทียนถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในวันอาสาฬหบูชาครับ ไปเริ่มต้นกันที่จังหวัดแรกนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่ครับที่วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ นายวรยานบุญนราชรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับได้นำหัวหน้าส่วนราชการประชาชนเข้ารับฟังการแสดงธรรมเทศนาของพระสงฆ์ พร้อมทั้งประกอบพิธีเวียนเทียนนะครับเนื่องในวันอาสาฬหบูชาและก็วันเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อรำลึกถึงพระคุณของพระรัตนตรัยสืบทอดพระพุทธศาสนาครับและเพื่อความเป็นสิริมงคลโดยมีพระธรรมเสนาบดีเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสุเทพเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ครับ
มาต่อกันอีกหนึ่งสถานที่ค่ะที่วัดพระสิงห์วรมหาวิหารอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่นายวรวิทย์ชัยสวัสดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานฝ่ายฆราวาสนำพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกันประกอบพิธีทางพระพุทธศาสนาฟังเทศน์ประกาศตนเป็นพุทธศาสนิกชนและเวียนเทียนรอบพระอุโบสถสามรอบถวายเป็นพุทธบูชาและสืบทอดวัฒนธรรมอันดีของพุทธศาสนิกชนโดยมีพระเทพสิงหวราจารย์เจ้าอาวาสวัดพระสิงห์วรมหาวิหารรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ค่ะ
และก็อีกหนึ่งวัดนะครับที่วัดเจดีย์หลวงวรวิหารอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ นายประสงค์ล่าอ่อนปลัดจังหวัดเชียงใหม่นะครับได้ร่วมพิธีสวดบทนพคุณบทแผ่เมตตาและก็บทสวดอาสาฬหบูชารำลึกเนื่องในวันอาสาฬหบูชาครับโดยมีพระครูมหาเจติยาบาลผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเจดีย์หลวงวรวิหารเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมนำบทสวดโดยมีประชาชนพาครอบครัวบุตรหลานมาร่วมเวียนเทียนจำนวนมากพร้อมทั้งแสดงตนเป็นพุทธมามกะจะตั้งอยู่ในศีลธรรม จากนั้นนะครับประธานฝ่ายสงฆ์ได้นำเดินเวียนเทียนรอบองค์พระธาตุเจดีย์หลวงจำนวนสามรอบระยะทางเกือบหนึ่งกิโลเมตรครับเนื่องจากเป็นจอมเจดีย์ที่สูงใหญ่ที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่หรือมหาพีระมิดแห่งล้านนาครับ
ไปที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนกันบ้างค่ะที่วัดพระธาตุดอยกองมูตำบลจองคำอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนายเชษฐาโมสิกรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนนำพุทธศาสนิกชนชาวแม่ฮ่องสอนเวียนเทียนรอบองค์พระธาตุดอยกองมูเนื่องในวันอาสาฬหบูชาเพื่อเป็นพุทธบูชาและระลึกถึงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประสูติตรัสรู้และปรินิพพานโดยมีพระสุมนศาสนกิจเจ้าคณะจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นประธานสงฆ์ค่ะ
จากจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับพามาดูที่จังหวัดลำพูนกันบ้างครับที่วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร นายวรยุทธนวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนนะครับท่านเองได้นำพุทธศาสนิกชนร่วมเวียนเทียนรอบองค์พระบรมธาตุหริภุญชัยและถวายเทียนพรรษาเพื่อเป็นพุทธบูชาเนื่องในวันอารัสบูชาและวันเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหก หกสิบห้า โดยมีพระเทพรัตนนายกเจ้าคณะจังหวัดลำพูนนะครับเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นำพระสงฆ์ร่วมพิธี ทั้งได้ร่วมกันสวดมนต์บทสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรและก็เจริญจิตภาวนาเพื่อระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตตนเองครอบครัวและประเทศชาติให้ผ่านพ้นช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า อีกด้วยครับ
ส่วนที่จังหวัดน่านค่ะที่วัดพญาภูอำเภอเมืองน่านจังหวัดน่านนายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเป็นประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนร่วมกิจกรรมสัปดาห์ส่งเสริมการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเนื่องในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาคณะสงฆ์สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรเพื่อเป็นการระลึกถึงเทศนากัณฑ์แรกที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่พระปัญจวัคคีย์บังเกิดขึ้นในโลกเป็นครั้งแรกคือมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครบบริบูรณ์จากนั้นได้จัดพิธีเวียนเทียนโดยมีพระราชศาสนพิบาลเจ้าคณะจังหวัดน่านเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ค่ะ
จากจังหวัดน่านครับพาคุณผู้ชมลงใต้มานิดนึงครับที่จังหวัดพะเยาที่วัดติโลกอารามอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาครับนางยุพาทวีวัฒนกิจประวรปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนะครับท่านเองเดินทางมาเป็นประธานเปิดงานเวียนเทียนทางน้ำกลางกวานพะเยาหนึ่งเดียวในโลกครั้งที่ สี่สิบหก เนื่องในวันอาสาฬหบูชาและกิจกรรมตลาดวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นโดยมีนายศักดิ์สิทธิ์สลักคำผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาหัวหน้าส่วนราชการวัฒนธรรมจังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือร่วมกิจกรรมครับ
ซึ่งภายในงานค่ะมีการจัดแสดงศิลปะวัฒนธรรมการจำหน่ายอาหารพื้นถิ่นของกินพื้นบ้านเมืองพะเยาและผลิตภัณฑ์สินค้าทางวัฒนธรรมชิมช็อปตลาดวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นชมการสาธิตและการแสดงอาหารชาติพันธุ์การแสดงศิลปะวัฒนธรรมชาติพันธุ์รับฟังเพลงและดนตรีริมกวานพะเยาและไฮไลท์สำคัญค่ะคือการลงเรือประกอบพิธีเวียนเทียนทางน้ำรอบวัดติโลกอารามกลางกวานพะเยาซึ่งถือเป็นประเพณีที่มีอัตลักษณ์อันโดดเด่นด้านวัฒนธรรมของจังหวัดพะเยาโดยเป็นหนึ่งใน สิบหก งานเทศกาลประเพณีที่ได้รับการคัดเลือกในการนำทุนทางวัฒนธรรมมาเพิ่มคุณค่าและมูลค่าทางเศรษฐกิจรวมทั้งการผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ความเป็นไทยสู่สากลเพื่อสร้างรายได้ให้แก่ประเทศอย่างยั่งยืนโดยงานจะจัดไปจนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้ค่ะ
ไปต่อเนื่องที่พระอารามหลวงวัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดาราม อำเภอเมืองจังหวัดลำปางครับนายสิทธิชัยจินดาหลวงผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางนะครับท่านเองได้นำพุทธศาสนิกชนนุ่งขาวห่มขาวเข้าวัดร่วมแสดงตนเป็นพุทธมามกะ โดยมีพระครูสิริรัตนโสภิตผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงวัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดารามกล่าวสัมโมทนียกถาแสดงพระธรรมเทศนาและก็เวียนเทียนรอบพระอุโบสถจำนวนสามรอบ เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระ มหากรุณาธิคุณนะครับของพระวิสุทธิคุณและก็พระปัญญาคุณแห่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดาตลอดไปจนถึงนะครับร่วมกันปวารณาตั้งจิตมั่นในการที่จะประพฤติตนบำเพ็ญกุศลกระทำแต่ความดีละเว้นความชั่วและจะเป็นผู้ที่มีจิตใจผ่องใสบำเพ็ญประโยชน์ให้กับ สังคมส่วนรวมและเพื่อเป็นการถวายพุทธบูชาด้วยครับ
ทั้งนี้ค่ะวันอาสาฬหบูชาเป็นวันที่มีความสำคัญของพระพุทธศาสนาด้วยเป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมเทศนาที่ทรงตรัสรู้คือธรรมจักรกัปปวัตนสูตรเป็นครั้งแรกแก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าจนพระอัญญาโกณทัญญะบังเกิดดวงตาเห็นธรรมและทูลขอบวชเป็นภิกษุรูปแรกในพระพุทธศาสนาทำให้พระรัตนตรัยครบบริบูรณ์เป็นครั้งแรกในโลกคือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์
ส่วนวันเข้าพรรษานั้นนะครับในสมัยพุทธกาลช่วงฤดูฝนเป็นฤดูแห่งการเพาะปลูกทำให้พระสงฆ์นะครับอาจจะไปเหยียบต้นกล้าต้นข้าวได้และพืชอื่นๆเสียหายพระพุทธเจ้านะครับจึงได้ทรงบัญญัติพระธรรมวินัยขึ้นมาครับเพื่อให้พระภิกษุสงฆ์อยู่จำพรรษาที่วัดเป็นเวลาสามเดือนจนกว่าจะผ่านฤดูฝนไป ซึ่งพุทธศาสนิกชนนะครับก็จะถือโอกาสนี้ร่วมกันบำเพ็ญกุศลด้วยการเข้าวัดทำบุญตักบาตรรักษาศีลฟังพระธรรมเทศนาเวียนเทียนและก็ถวายหลอดไฟหรือเทียนพรรษาผ้าอาบน้ำฝนแก่พระภิกษุสงฆ์เพื่อใช้สำหรับในการจำพรรษาด้วยความศรัทธาของพุทธศาสนิกชนครับ